ฝนตกแล้วพี่
ครับ สวัสดีครับ เอ้าเหลาไปพาไปดูบ้านหน่อย
ฮะ ส่งเลย
อันนี้นี้ใช่ไหมที่ ที่นี่กี่งาน
ประมาณสองหรือสามเนี่ย
สองงาน
สองงานสามงาน
ที่ประมาณสองงานแต่เราก็ไม่เคยได้อยู่เนาะ
ครับ
เราตั้งแต่ไปบ้านกรวดก็ หลายปีแล้วเนาะ
แล้วครับ
เราไปอยู่บ้านกรวดกี่ปีแล้ว
ปีสองปีแล้ว
สองปี สองปี เดี๋ยวไปดูบ้านหน่อยที่เข้าไปดูบ้านหน่อยที่อะไรหายไหม <laughs> โอ้ฝนตกแล้ว วันนี้มาฝนตกเลยอู้ดูบ้านเหลาครับนี่ อันนี้ก็ วันนี้ก็มาก็มาแวะมาดูบ้านเหลาหน่อย อันนี้หม้อไฟเขาก็ตัดไปแล้วครับไม่มีถึงว่าถึงว่าเหลามาก็ ไฟก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี อ่ะนี่ไปเข้าไปในบ้านหน่อยที่ โอ้ตู้อู้ อันนี้เป็นบ้านกรวดไม่ได้นะเป็นบ้านกรวดนี่หายหมดเลยนะนี่ ทีวีเนี่ยทีวีใหญ่อย่างนี้ก็เอานะนี่ยิ่งอันเนี้ยไปก่อนเขาเลยนี่ ดึกๆนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเรานี่ถ้าเป็นบ้านกรวดนี่ ไปหมดแล้วนี่ พกจานครับนี่มีตู้เย็นตู้เย็นนี่ไม่ได้ใช้นานเสียไหม
ไม่รู้ น่าจะไม่เสียมั้งไม่ได้เสียไปครับ
ไม่เสียเนาะ
ครับ
ก็ปกติตอนที่เหลาอยู่นี่ยังเสียบยังใช้
ครับ
อ๋อ อันนี้เราเข้ามาดูภายในบ้านนะครับก็ มีตู้มี นี่ตู้เสื้อผ้าอู้ตู้เสื้อผ้าดูผ้าห่มผ้าห่ม ก็ คือบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่นะนี่เสื้อผ้าเหลาใช่ไหมนี่ ใช่ไหม
ครับ
โอ้ยตายปลวกขึ้นติมหมดแล้ว นี่ครับ คือเห็นแต่เราไอ้อะไรนะคุยหัวเราะเล่นแต่กับผมอยู่กับ อะไรอยู่แต่กับบ้านกวดเนาะ พอเรามาดูมาดูบ้านนี่บ้านไม่มีใครอยู่นี่ต้องบ้านก็ไม่ได้ล็อกด้วย ทิ้งไว้งี้โอ้ตาย แต่ดีไม่มีวัยรุ่นเขามาวุ่นวายอะไรมากมาย ดูบ้าน อันนี้ก็หลังคาสงสัยเพิ่งจะเปลี่ยนหรือแบบไหนก็ไม่รู้นี่ หลังคา นี่ครับดีแต่เราเป็นคนขยัน คือให้ทำอะไรก็ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านแต่ที่นี้ก็ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ซื้อกันปากเปล่า แต่ถ้าเจ้าของเดิมเขา ทำอะไรทำโฉนดหรือทำอะไรได้นี่ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราหรือเปล่า มันเป็นอะไรเป็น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 พี่ป่ะ
ไหน
เนี่ยที่ตรงเนี้ย เขาเป็นพี่ใช่ไหม เป็นพี่ แต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ อ๋อ นี่ ผมผมมานี้ประมาณสองสองรอบหรือสามรอบนี่ ผมเพิ่งลงนะครับผมเพิ่งลงมาถ่าย บ้านเหลาให้ดูว่าให้ เอฟ ซี ดูว่า เหลา เหลา เหลามีบ้านแต่บ้านก็ไม่มีใครอยู่แล้วก็เราก็ไปอยู่บ้านกรวดครับไปอยู่ก็อยู่กับผมก็อยู่แบบ คุยหัวเราะสนุกเฮฮาปาร์ตี้กันไป บ้าน นี่ <laughs> เนี่ยเราก็คุยหัวเราะกันครับเหลากับผมนี่ถือว่าแต่ถ้าผมว่างผมก็จะไปอยู่แต่ส่วนมาก ผมจะ ให้เราเข้าไปแต่กับเท่าแก่นะผมไม่ค่อยอยากไปแล้ว ให้เราไปสองคนเวลานอนมันใช่ไหม ไปหลายคนนะมันนอนยาก เลยอย่างถ้าไปไปผมไปด้วยนี่ ผมก็จะดิ่งตรงอย่างเดียวเลย ดิ่งตรงแบบ ถึงบ้านเร็วนะครับ ผมขับรถนี่ผมไม่ค่อยหยุดนะ ผมจะขับแบบดิ่งตรงอย่างเดียว นี่ ดูบ้านเราครับ เอฟ ซี คนไหนที่พอมีเศษสตังก็โอนมาให้เราใช้มา <laughs> โอ้ฝนตกมาแล้ว ไปเรา โอ้ เดินทางเลยครับนี่ เราเดินทางกันครับ
ตายแล้วเราเอง
ทำไม
เอา เขายึดเอาคืนนี่เรียบร้อยเลยเนี่ยที่ดิน
โอ้ยเขาไม่ยึดหรอกเขาบอกยายบอกว่าพี่น้องกันไม่ใช่นี้ ยายบอกว่าพี่น้องกันเขาไม่ยึดหรอก แต่
แปลกเนาะที่ตรงนี้ยังไม่ได้โฉนดแสดงว่า
หืม
ไม่ตามเรื่องตั้งแต่แรกเนาะ
ใช่
เพราะที่แถวนี้โฉนดหมดนะหมู่บ้านเนี้ย
แล้วแล้วแล้วที่ของยายเป่งอะ ที่ของยายเป่งได้ยัง
โฉนดหมดนี่เนี่ยหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อแปลตรงนี้ไม่ตาม
ไม่มีตรงนี้แหละไม่มี
ครับไม่ตามไม่ตามใช่
คือไม่ตามไง เหมือนผมไปอยู่บ้านกวดอะ
อ่า
ที่ยี่สิบห้าไร่อะของพ่อตาแม่ยายไม่มีโฉนด
ถ้าไม่ ใช่ อ่า
นอกนั้นมีหมดแล้วผมเลยถามครูเอว่า
อืม
เอาทำไมที่ไม่มีโฉนด
อืม
เอามีได้ไงลูกไม่มีใครตาม
ใช่
พอแต่ผมไปอยู่ผมตาม
เออ อืม
ผมพาครูเอตามเรื่อง เอกสารถึงไหนถึงไหนเพราะว่าผมอ่ะต้องการโฉนดเอามาซื้อรถไถ
ใช่ เออ
เออ
อ๋อมันเป็น
ผมก็เลยตามเรื่องจนได้โฉนดมานะ
เออเป็นลักษณะนี้
ครับนั่นน่ะที่บ้านแม่ยายอ่ะผมนะเป็นคนตามเรื่องเอาโฉนด
อืม เออ มีใครอยู่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราลงก่อนครับ โอ้ มาถึงฝนตกเลย โอ้ นี่คิดว่าแต่รถเขาไปไหนนี่ครับมาจอดไว้นี่เอง นี่ อยู่ทั้งสองคันเลยนี่ อยู่สองคันเลยอยู่นี่เอง นี่ รถอีซูนาหนูโอ้รถต้นตำรับรถเจ้าตำรับ นี่ น่าจะแปลสินทรัพย์ให้เป็นทุนนะคันนี้ รถอยู่นี่ครับอันนี้ก็เป็นบ้านของ พ่อกับแม่เสตินเป็นบ้านเสตินนะ อยู่บ้านจรวยครับบ้านจรวย คนโบราณเขาก็จะปลูกหมากปลูกพลู แต่ทุกวันเนี้ยเขาไม่ปลูกกันแล้ว เพราะไม่มีใครกินหมากเป็น ถ้าสมัยก่อนนี่กินหมากเป็นกินพลูเป็นนี่ เขาเรียกว่าคนมีคาถา คนมีคาถา เวลาเด็กร้องไห้ปุ๊บจะเคี้ยวหมากเคี้ยวพลูปุ๊บเป่า นะ ทุกวันนี้เด็กร้องไห้ก็เข้าโรงพยาบาล เจอหมอฉีดยาหาย <laughs> เอออ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม